อ่านะครับ กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่สามนะครับ กับรถ Suzuki Street Magic คันนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเร่งเครื่องเนี่ย มันจะเร่งได้บ้าง วูบวูบวอดวอดบ้างนะครับ ครูก็จะถือโอกาสเนี่ยถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างทำความสะอาดและตรวจสอบ ก็อย่างที่ครูวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ว่ารถคันนี้ คือเคยโดนรื้อมาก่อนนะกว่าจะมาถึงมือครูเนี่ยคือมันบอบช้ำมาเยอะ นะพอมาถึงมือครูเนี่ยหลายๆคนก็มาคาดหวังกับครูไว้สูงคาดหวังไว้เยอะว่า ครูจะต้องแก้ปัญหาได้แก้ปัญหาจบโดยมีค่าใช้จ่ายน้อยมากจริงๆบางอย่างคือครูทำไม่ได้เนี่ยครูให้ท่านดูนะฮะเนี่ย ท่านเห็นไหมครับเนี่ยเศษปะเก็นเหลวเศษกาวที่ทามาอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอทามาอย่างเนี้ยเวลาเครื่องยนต์มันเกิดแรงดูดเนี่ยแล้วเกิดเศษปะเก็นเหลวเศษกาวเหล่าเนี้ยมันหลุดล่วงเข้าไปเนี่ย อ่ารุ่นเนี้ยมันจะมีรีดวาล์วอยู่นะครับไอเศษกาวตัวเนี้ยที่ถูกดูดเข้าไปเนี่ย ไปกระแทกกับอะไรนะแผ่นรีดวาล์วเนี่ยแผ่นรีดวาล์วเนี่ยมันแตกหรือมันหักได้ แล้วถ้าเกิดในกรณีมันไปค้างอยู่ มันจะทำให้รีดวาล์วเนี่ยปิดไม่สนิท พอรีดวาล์วปิดไม่สนิทก็จะมีปัญหาคือติดแล้วเดินเบาไม่ได้หรือสตาร์ทแล้ว ไอ ดี มันย้อนกลับเพราะรีดหรือรีดมันปิดไม่สนิทคือคือทำงานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทำงานแบบมักง่ายส่งเดชคือครูขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยกันแล้วกัน คือทำงานแบบคือส่งส่งอะครับเนี่ยมันทามาเนี่ยดูครับเนี่ยเนี่ยทามาเนี่ย เนี่ยนะฮะ ก็ไปหาเทียบโอลิงให้เขาก็ได้ถูกไหมครับเนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตดึงออกเลยครับเนี่ยดูเดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเด เนี่ยทามาเนี่ยแข็งเป้งเป็นหินไปแล้วใช่ป่ะครับแบนแต่แต่อ่า อันนั้นเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับเขาเอาถุงก๊อบแก๊ปมาอุดไว้ก่อนกันตัวแมลงกันฝุ่นมันเข้านะส่วนในตัวเนี่ยลูกเร่งลูกชักที่ครูบอกทีแรกเนี่ย เขาเสียบตัว อะไรนะคลิปล็อกมาอยู่ล็อกที่ห้าเลยนะครับล็อกล่างสุดเลยตอนนี้คือครูกลับไปเป็นล็อกที่สาม อ่ะทีนี้เราไปดูนะคาร์บูเรเตอร์มันเป็นอย่างไรบ้างอ่ะครูขออนุญาตพามาครับอ่ะ วาง เดี๋ยวครูขยับขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยววางเป็นตากล้องให้ครูหน่อย ไขควงแบนแฉกสีเขียวครับวิเซล รบกวนโจหน่อยครับ
นี่อาจารย์
อันนี้ทางฝั่งที่อยู่กับตรงคอท่อไอดีนะครับที่มีโอลิงเห็นไหมครับ ก็เศษปะเกเหลวหรือกาว ส่วนตัวนี้คือตัวออโต้โชคโชคอัตโนมัติโชคไฟฟ้า ขาสายมันด้วนตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่า ส่วนตัวเนี้ยเป็นเซ็นเซอร์อันนี้คือครู คือครูเดาของครูเองก่อนนะครับน่าจะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิ เพราะว่ามันจะเหมือนพวกตัวเซ็นเซอร์น้ำที่อยู่ในรถระบายความร้อนได้นะเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นไม่ได้ยืนยันนะครับ แล้วอันนี้คือท่อ ระบายน้ำทิ้ง อันนี้ที่ครูบอกไปท่อน้ำมันเบนซินเข้าเนี่ยได้มันขยับได้แล้วเป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่รอบคอบคือเราไปดึง มันจะหัก อ่ะเดี๋ยวครูจะขอถอด ตัว ออโต้โชคหรือโช้คไฟฟ้า แฉกแทบไม่มีแล้วนะครับแฉกเยินไปหมดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นต่อว่าไอตัวลูกสูบกับเข็มเนี่ยมันจะอยู่ไหม ต้องลุ้น อ่ะดูไว้นะคือมันล้างกับรถคาร์บูเรเตอร์รถบ้านเราได้จะมีสกรูล็อก มีแผ่นล็อก อ่ะมีสองตัวครูก็ลืมดูโทษที ถ้าเป็นรถบ้านเราส่วนใหญ่มันจะล็อกแค่ตัวเดียวนะฮะอ่ะสองตัวนะครับ อ่ะครูเอาแผ่นล็อกออก จากนั้นคือครูจะดึงตัวออโต้โชคหรือโช้คไฟฟ้าออกนะครับเรียบร้อยครับ
หาย
พวกอุดมาแล้วครับเนี่ยเนี่ยดูได้เห็นเอา อันนี้คือครูยืนยันนะคือครูยังไม่ได้แอบถอดที่เรามาถอดพร้อมกันนะครับเนี่ย
โดนอุดมาแล้ว
อ่า อุดมาเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวครูขอประแจปากผสมเบอร์สิบ เนี่ยแล้วเกิดมันทำมาอย่างเงี้ยในกรณีคือเขาอุดไปเลย ถ้าอุดไปเลยนะครับปัญหาคือตอนเครื่องยนต์เย็นมันจะสตาร์ทติดยากเพราะโช้คมันไม่ทำงานให้เนี่ย อ่าเดี๋ยวครูจะถอดตัว เซ็นเซอร์อุณหภูมิไม่รู้จะถอดออกหรือเปล่านะถ้าถอดไม่ออกครูจะไม่ถอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกมาครูขี้เกียจบินไปญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวติดใจสาวญี่ปุ่นไม่มีคนกลับมาสอน
เขียนในสาย
โอ้โห ตัวยาวเหยียดเลย
อือหือ
นะเซ็นเซอร์น่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จะเกี่ยวโยงเกี่ยวกับห้องโช้คหรือเปล่านี่คือครูยังไม่ยืนยัน อันนี้สกรูอะไรคือครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่มีอะไรมาแต่มีสกรูคามาอยู่ อ่ะจากนั้นเดี๋ยวครูจะทำการถอดสกรูจูนอากาศแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามีสปริงมีแหวนรองมีโอลิงเหมือนที่สอนนักศึกษาเมื่อตอนเช้าไหม ทีแรกเขาเปิดมาแค่ครึ่งรอบนะครับแล้วครูเนี่ยมาคลายในเบื้องต้นก่อนประมาณสองรอบเพราะมันคือรถซูซูกิ สกรูจูนหัวทู่ มันจะมีสองแบบนะคือหัวแหลมกับหัวทู่ สปริง สปริงมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวครูต้องหาซี่ลวดมาเกี่ยว อันนี้คือตัวตั้งรอบตั้งลูกเร่งครูคลายออกเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีสปริงเหมือนกันนะครับ ถอดมาแล้วแยกให้ดีจำให้ถูกนะครับว่าตัวไหนคือตัวตั้งลูกเร่งตั้งรอบ ตัวไหนคือตัวปรับส่วนผสมในรอบเดินเบา เขาใส่สปริงมาตรงรุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะปกติมันออกง่ายๆอ่ะออกมาแล้วนะครับ
สดอาจารย์ใช้ให้ขอเฟซ
อ่ะได้ ดูเบื้องต้น ครูก็เห็นเหมือนจะมีโอลิงอยู่นะ นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอชั่วครู่นะครับเพื่อจะดูว่ามันมีโอลิงไหมเดี๋ยวครูจะเขี่ยโอลิงออก อ่านะครับทีนี้นะจากที่ครูแคะออกมานะครับตรงสกรูจูนอากาศก็จะมีสกรู มีสปริง แล้วก็มีโอลิงอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับแต่แหวนรองไม่มีอ่ะ เดี๋ยวครูจะทำการถอดถ้วยลูกลอยนะครับ มีสกรูยึดอยู่สองตัวนะฮะ สกรูนี่คือเยินเลยนะครับเอามือลูบไปเนี่ยถ้าเอานิ้วออกแรงหน่อยก็นิ้วเวิร์กเหมือนกันนะครับคือบอกแล้วไงว่าผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้วล่ะกว่าจะมาถึงครูเนี่ย
ไขควงตอก
คลายไม่ออก
โทรกลับมา
อ่า
ไม่มีตัดต่อวันนี้
ตัวนี้ออกอ่ะตัวนี้ นิ้วนี้ อ่ะไม่ออก อ่ะเดี๋ยวโอ๊ตจับให้ครูลักษณะอย่างนี้อ่ะนะครับ เดี๋ยวครูจะต่อกระตุ้นมันหน่อยนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เวลาเราไปเอียงถ้วยอย่างนี้นะครับไอ้น้ำหรือสิ่งสกปรกในถ้วยเราก็จะไม่เห็นหลักฐานแล้วนะครับแต่มันก็จำเป็นจะต้องทำนะครับ พอถอดสกรูสองตัวมาอุดมไปด้วยอะไรครับโปรตีน
กาว
อะไรฮะเนี่ยกาวทั้งนั้นเห็นไหมครับอ่ะ ถอดถ้วยลูกลอยออก
อืม
โอ้โห อ่ะ อันนี้คือพยานหลักฐานชั้นดีนะเพราะเดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าครูเนี่ยชอบไปแซะไปปักปั๊ม เนี่ย ท่านเห็นอะไรครับเนี่ยขาวๆเนี่ย กาวหรือปลาเกล็ดเหลวที่ครูเรียก เสร็จแล้วพอทาเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับพอมันโดนน้ำมันเบนซินมันทำไมครับ
ละลาย
มันละลายครับเป็นอะไรฮะ
รวมกัน
เหมือนนมใช่ไหมฮะคุณไปชงนมแล้วตกตะกอนเนี่ย ยืนยันนะคือครูยังไม่ได้แอบมาทำอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวครูเทให้ดูเนี่ยเนี่ยท่านดูที่ก้นเนี่ยเป็นไง
อืม
เนี่ย เห็นไหมพอเวลามันโดนน้ำมันเนี่ยเห็นนะครับเนี่ยเป็นอะไรครับเนี่ย มันละลายเนี่ยเนี่ย แล้วพอมันละลายเสร็จเหมือนที่ครูสอนนักศึกษาครูเมื่อช่วงสายใช่ไหมครับว่า พอมันละลายเสร็จปุ๊บมันก็จะมีโอกาสไปอุดตันที่นมหนูตัวเล็กนมหนูตัวใหญ่ นมหนูตัวเล็กนมหนูตัวใหญ่ นี่คือลูกลอย สลัก แล้วเรียนไปแล้วเวลาเราจะถอดตัวลูกลอย นะพูดถึงคาร์บูเรเตอร์ในมอเตอร์ไซค์มันจะมีการถอดอยู่สาม สามแบบหลักๆคือหนึ่งสลักตัวเนี้ยซ้ายขวาออกได้หมด สองสลักมันจะออกได้แค่ฝั่งเดียวแล้วครูไม่เคยมานั่งจำนะครับว่ามันออกฝั่งไหน เวลาทำคือครูก็ไปดูเอาที่หน้างาน กับแบบที่สามสลักไม่ได้ออกซ้ายไม่ได้ออกขวา มันมีสกรูคุณก็ทำไมครับคลายสกรูล็อก อ่ะพอเราคลายสกรูล็อกเสร็จ คุณจะเอาสกรูออกไปเลยก็ได้หรือไม่เอาออกก็แล้วแต่เพราะเราต้องการแค่จะเอาสลัก ลูกลอยเข็มออกอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเราออกไปเลยก่อนนะฮะเนี่ยออกมาแล้วนะสลักไอ้น็อตยึด แล้วก็ทำไมครับเอาเข็มลูกลอยพร้อมกับอะไรครับ ลูกลอย เนี่ย เดี๋ยวครูขอวางในนี้ในนี้ก่อน คราบ กาวคราบอะไรก็มาเกาะที่ลูกลอยเนี่ยเป็นคราบขาวๆแล้วไอ้คันเนี้ยตัวเนี้ย หัวเข็มเนี่ยมันเป็นยางสังเคราะห์ เนี่ยเป็นยางดำๆเห็นไหมครับ เวลาใช้ไปนานๆเข้ารถไอ้คันนี้ไม่ได้ออกแบบมารองรับน้ำมันตระกูลโซฮอล์ พอเราเติมน้ำมันโซฮอล์ในบ้านเราไอโซฮอล์ก็อาจจะไปกัดหัวยางใช่ป่ะครับ มันเป็นหลุมเป็นตามด ก็ ติดไม่สนิท เนี่ยขาวหมดเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตวางแยกไว้ต่างหากก่อน สลัก เข็ม ลูกลอย แล้วไอ้ตรงส่วนตรงนี้เขาเรียกแขนลูกลอยเนี่ยนะฮะตรงนี้คือแขนลูกลอย แล้วดีนะ ดีตรงไหนบอกเลย
ด้านไหน
L R โอ้โห ละเอียดมากเลยนะให้มาขนาดนี้เลย L left ซ้าย
ไร
R right ขวาและเวลาเดินสวนสนามก็ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไม่ได้เกี่ยวอะไรใช่ไหมเฮียตี เอาซะหน่อยนึงอ่ะนี่นะสกรู อ่ะทีนี้ครูจะมาถอดนมหนู เราอยากจะถอดตัวไหนก่อนก็ถอดไปครูถอดนมหนูตัวเล็กก่อน ครูก็บอกนักศึกษาครูไปเมื่อช่วงสายว่า เวลาคาร์บูเรเตอร์มันมีปัญหาเนี่ย เวลาเราถอดนมหนูออกมาเราอย่าเพิ่งเอาลมไปเป่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามหน้าครูมานะฮะ ยกยกยกขึ้นไม่นั่งนี่แหละถ่ายมาที่หน้าครูนี่แหละ
กระเป๋า
ครูใส่แมสอยู่คือครูจะถอดแมสออกแล้วครูก็จะเอาปากเนี่ย เป่าเบาๆนะฮะแล้วก็เอานมหนูตัวเล็กตัวเนี้ยทำไมครับส่องกับแสง ถ้ากลางวันมีแดดก็ส่องกับแสงแดด แดดไม่มีส่องกับไฟ กลางคืนส่องกับพระจันทร์ส่องกับเทียนไขแล้วแต่ ครูทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วครูก็ส่อง โอ้เนื้อดีนี่เอาไม่ใช่ฮะ คือตอนนี้คือครูส่องแล้วนะครับเนี่ยครูไม่เห็นรูนมหนู ก็เบื้องต้นแสดงว่าตันทีนี้ถ้าเกิดครูพูดคนเดียวเนี่ยหาว่าครูโกหก ครูจะให้ลูกศิษย์คนอื่นเขาส่องแล้วเวลาให้คนอื่นส่องก็ดูเองนะเดี๋ยวหาว่าครูโน้มน้าวชักจูงก่อนว่าเห็นหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ครูเป่ายืนยันว่าไม่มีน้ำลายกระเด็นนะครับยืนยัน
ตันครับ
เห็นไหมอ่ะลองให้โจส่องบ้างอ่ะเจ้าเจ้าลองให้คนอื่นส่องดู
เดี๋ยวเขาเตรียมกัน
ไม่น่า
เห็นไหมโจเห็นรูไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ตันนะ ตันนะ
อ่ะมาทางนี้บ้างอ่ะช่วยช่วยกันดูหน่อยอ่ะ
ตันครับ
อ่ะเราให้เฮียตีดูบ้าง เห็นไหม
ไม่เห็นกับตัน
ไม่เห็น อ่ะกลับมาที่ครูครับ เพราะฉะนั้นเวลาล้างคาร์บูเรเตอร์บางคนคือถอดมาใช่ป่ะครับก็ทำไมครับจุ่มน้ำมันแปรงปัดปั๊บปั๊บปั๊บเอาลมเป่าปืดปืดปืดแต่ไม่เคยส่องดูเลยว่านมหนูมันตันหรือเปล่า พอนมหนูมันตันอันนี้คือครูไม่ได้แซะใครนะคือครูพูดจากความเป็นจริงว่า คุณล้างคาร์บูเรเตอร์แบบนี้แต่นมหนูมันตันอยู่แต่ตัวคุณน่ะมั่นใจว่าล้างคาร์บูเรเตอร์ดี พอประกอบกลับเข้าไปเครื่องยนต์มันติดยาก มันเดินเบาไม่ได้มันเดินเบาดับเราก็มั่นใจละเราล้างคาร์บูเรเตอร์ดีคงไม่ใช่คาบู
ไม่ใช่คาบูแน่นอน
อ่า คุณก็จะทำไมต่อครับไปโทษไอ้ตัวนั้นโทษไอ้ตัวนี้คือคุณก็ไล่ซ่อมไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยแค่นมหนูมันตัน
ที่อื่น
แล้วร่องรอยก็เห็นอยู่นะว่ามันเพิ่งจะถูกล้างถูกทากาวมาเมื่อไม่นานนี่เอง แล้วทำไงอะมันตันเดี๋ยวก็ต้องล้างใช่ไหมต้องหาวิธีเอาอะไรไปแยงมันอ่ะ จากนั้นครูจะถอดตัวนมหนูตัวใหญ่ แล้วเดี๋ยวมันจะแยกนะนมหนูตัวใหญ่เสื้อนมหนูเสื้อเข็มเร่งปอกเข็มเร่ง ถ้าบางทีถอดมามันติดมาด้วยกันก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปซีเรียส อ่ะวันนี้มันออกมาเฉพาะตัวนมหนูตัวใหญ่ นมหนูตัวใหญ่ปกติจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะชื่อมันก็บอกว่านมหนูตัวใหญ่รูใช่ไหมครับใหญ่แต่ครูจะทำได้หลักการเดิมนะครับ
ใหญ่
แล้วครูก็ส่องโอ้โหรูเบอเหอะมาเลย ไม่รู้นะโดนเปลี่ยนมาหรือโดนแยงมาเปล่ารูเบลเลอร์เลย เฮียตีหยิบประแจแหวนเบอร์หกเบอร์เจ็ดให้หน่อยครับ
เออ รูเบลเลอร์รูเบลเลอร์เลยอะ
เป็นไง รูมาหือมาเลยใช่ป่ะครับ
ปกติมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ หรือ
เออ
เห็น
เบลเลอร์เลยนะฮะอันนี้แต่ครูไม่ยืนยันนะเพราะครูก็ไม่มีสเปคว่ามันเบอร์อะไรเนี่ยแต่มันรูมาหือมาจริงๆเลย
ชัด
อ่ะครูก็วางไป นี่คือครูจะมาถอดตัวนี้ เอาประแจคลาย แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้ตรงรอบๆเสื้อมันตัวเนี้ยมันจะมีรูพรุนๆอยู่ มันสกปรกมันอุดตันไหมเรามาลุ้นกันหาครูก็คลายออก อ่าเห็นไหมมันมีรูอยู่แต่มันไม่ตันมันไม่ตันก็คือมันไม่ตันไม่มีใครเขาว่าอะไรใช่ป่ะครับเนี่ย มีคราบขาวๆ อ่าอันเนี้ย ตรงตรงหลอดมันเนี่ยมันไม่ตันหรอกถ้ามันจะตันคือมันจะตันตรงนี้อันนี้มันไม่ตันน่ะรับไปดู
หลุดหมด
แต่ละอย่าง อ่ะโอเค อ้าวกลับมารับชมกันต่อ ทีนี้พอครูถอดถ้วยลูกลอยออกถอดอะไรครับนมหนูตัวเล็กนมหนูตัวใหญ่ เมื่อกี้เนี่ยที่ครูถอดอันแรกคืออะไรครับ
เซ็นเซอร์
ออโต้โชคโชคไฟฟ้า
ออโต้โชค
ตรงเนี้ย ปกติมันจะมีท่อหรือมีหลอด เป็นหลอดทองเหลืองยาวๆและหลอดทองเหลืองยาวๆเนี่ย มันจะจุ่มลงมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยจะจุ่มลงมาตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรครับท่อของนมหนูโชคหรือวงจรโชค แล้วปรากฏว่าอะไรเนี่ยท่านเห็นอะไรครับเนี่ย มันเจอหน่วยอะไร บี เอช คิว ใช่ป่ะครับองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนทำไมครับบีบทำลายจนขาดไปแล้วครับเนี่ย เท่ากับว่ารถคันเนี้ยวงจรโชคหรือระบบโชคใช้งานไม่ได้ ดังนั้นรถคันนี้ตอนเครื่องยนต์เย็นรถจะเจอปัญหาสตาร์ทติดยาก พอสตาร์ทติดยากรถคันนี้มีสตาร์ทมือด้วยมันติดยากท่านอาจจะกดสตาร์ทจนแบตเตอรี่ทำไมครับหมดมันไม่มีโช้คแล้วเพราะว่า ตัวโช้คไฟฟ้าก็พัง แถมไอตัวนมหนูโช้คก็โดนตัดตอนเนี่ยนะบีบจนแตก แล้วเดี๋ยวพอครูทำเครื่องยนต์ติดได้ พอส่งงานไป เนี่ยทำเสร็จแล้วตอนเช้าเช้ามารถก็สตาร์ทติดยากเป็นถึงครูบาอาจารย์ยังทำรถให้ติดง่ายไม่ได้เลย ถ้าถ้าพูดให้ครูได้ยินนะคือครูขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครูแจกกล้วยเลยครับ นะ ก็เขาทำพังมาก่อนหน้านี้มันใช้ไม่ได้ แล้วไอ้ท่อนมหนูโช้คปกติต้องเป็นท่อยาวๆอย่างนี้แล้วโดนเขาหักมาอย่างเงี้ย
ตอน
แล้ววงจรโช้คมันเสียมาก่อนหน้านี้แล้วมาซ่อมกับครูเนี่ย แล้วครูทำให้มันงอกขึ้นมาได้ไหมครับ ไม่ได้ให้เข้าใจด้วยคุณให้เขาทำมาจนพังมาแล้ว อ่ะ มาดูต่อ ท่อน้ำมันเดี๋ยวดูนะ อันเนี้ยมันเจอไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกเอาไว้ใช่ป่ะครับพอประกบปุ๊บมันล็อกใช่ป่ะพอเราถ้วยออกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวครูจะบิดซ้ายบิดขวาแล้วดึงนะนี่ดึง
อ่า
เนี่ย เป็นไง
เรียบร้อย
เนี่ยมีคราบอะไรไม่รู้สกปรกเนี่ยเศษกาวเนี่ยทำไมครับติดมาเต็มเลย
กาว
เนี่ยมันหัก น่าจะเป็นกาวร้อนแล้วมั้งหรือไม่ก็กาวตาช้างเนี่ย มันหัก
กลัวดูดซึมกลัวซึม
แล้วจะให้ครูทำยังไงครับพอเดี๋ยวครูล้างคาร์บูเรเตอร์เสร็จติดได้มีน้ำมันซึมออกตรงนี้เอาบนอีก ตรงนี้น่าจะเป็นท่อแล้วน่าจะเป็นกองตัวหนึ่ง อันนี้ รูหายใจรู
ระบาย
ระบาย เพื่อให้อากาศจากภายนอกทำไมครับเข้าไปช่วยดันน้ำมัน ส่วนอันเนี้ย โชคไม่ใช่โทษฮะ ออโต้ลูปจ่าย แล้วอันเนี้ยที่ครูดูเนี่ย คือเหมือนเอาท่อคนละไซส์มาใส่ ท่อที่เอามาใส่ใหม่ท่อมันใหญ่แต่รูมันเล็กพี่ไทยก็เก่งกูก็ตัดสายยางทำไมครับเอามาสวม
พุ่ง
เดี๋ยวครูขอครีมน้ำสีเขียวหน่อย
มีไหมอาจารย์
เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยครับเอารถมาให้ครูซ่อมเนี่ยคือซ่อมมาจนเละอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วพอมาถึงครูเนี่ยมาคาดหวังอะไรกับครูก็ไม่รู้ พี่พี่ปุ้ยขอคัตเตอร์หน่อยครับ เพราะว่าจริงๆท่อมันเป็นท่อโลหะครับท่อมันรูเล็กติดเดียวเอง อันนี้คือครูประเมินเนี่ยท่อมันพอๆกับท่อ ทู ที พวกรถยามาฮ่า อ่าเดี๋ยวครูจะเอาคัตเตอร์กรีดให้ดูนะว่าท่อของมันจริงๆเนี่ยโดนท่อยางเนี่ยสวมทับมาอีกทีหนึ่ง แล้วพอนานๆเข้าแล้วท่อมันแข็งนะครับ ไหนผ่าดูดิแก่พร้อมกินหรือยัง
คัตเตอร์คมไหมครับ
ผมอยู่
คัตเตอร์คมอยู่ อ่าท่านไปเจอยามาฮ่าบางรุ่นนะครับตรงนี้มันเป็นพลาสติกท่านต้องระวังนะครับ
นี่พูดอย่างนี้คงตกนะ
มีไฟจะ ต่อตรงนี้
ผมที่ขาดนะ
มันนี่ไงมันหมดสภาพแล้วมันแข็ง พอมันแข็งแล้วมันจะรัด เอาหน้าถอดรูปเธอหน้าเจ้าเงาะใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยท่อของมันจริงๆคือท่อไซส์นี้ แล้วเนื่องจากทางร้านไม่มีท่อไซส์นี้มีท่อรูใหญ่กว่าก็เลยเอาท่ออันเก่าเสียบแล้วก็เอาท่ออันใหม่มาทำไมครับสวมทับกันเนี่ยดูนะ เพราะนั้นคือครูสรุปว่ารถคันเนี้ย วงจรโช้คใช้งานไม่ได้ นั้นตอนเครื่องยนต์เย็นก็จะสตาร์ทติดยาก แถมโดนทำลายอุปกรณ์ไปแล้วด้วย นะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอะไรครับโปรตีนเนี่ยนะฮะเนี่ย
ครับ
กาวทั้งนั้นเลยครับเนี่ยดูเดเนี่ย ก็ จะมีประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวครูจะลองล้างทำความสะอาดดู หลังจากล้างทำความสะอาดดูเนี่ยตอนประกอบกลับคือครูไม่ทำคลิปนะครับครูจะประกอบกลับไปเลยแล้วก็เอาไปติดใส่รถแล้วไปลองติดเครื่องดูใหม่ว่า หลังจากถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างแล้วไอ้นมหนูเดินเบาหรือนมหนูตัวเล็กที่เราส่องแล้วเนี่ยเราว่ามันตันเนี่ย เดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาลูกศิษย์ครูทำไมครับ แยงทำความสะอาดจนกระทั่งเห็นรูน้ำมันผ่านได้ว่า แล้วมันจะติดได้ง่ายไหมมันจะเดินเบาได้ได้ได้ง่ายไหม ก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ